ปวดเยี่ยว
ตอนนี้เราอยู่ไหน
หน้าแฟลต
หน้าแฟนเหรอฮะแฟลตสูงสุดใช่ไหม
แฟลต
จะไปไหน ปวดเยี่ยว โอ้เวลาจะถ่ายวิดีโอแล้วปวดเยี่ยวทุกทีมันเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิ เอาไปเยี่ยวอยู่หลังป้ายอีกเหรอ ไอเด็กคนนี้ เวลาจะถ่ายวิดีโอจะทำมาหากินทำคลิปปวดเยี่ยวทุกทีเลยเอาไปเยี่ยวไป เออ นะ เอาเยี่ยวไป
ได้แล้วนะ
อืม